สำนักข่าว ธรรมนำโลกเสนอรายงานพิเศษ โครงการบรรพชาและอุปสมบทศาสนทายาทเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ครั้งที่หนึ่ง เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม ด้วยความมุ่งมั่นสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ นำโดยนาวาเอกพิเศษคัมภีร์ คัมภีรญาณนท์ ประธานคณะปวงชนชาวไทย เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ และจะจัดโครงการนี้เป็นครั้งที่สอง ณ วัดเจ็ดยอด อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ ห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นาวากาศเอกพิเศษคัมภีร์ คัมภีรนนท์ พร้อม คณะปวงชนชาวไทย เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ เครือข่าย พี่น้องภาคี ชาวพุทธทั่วทั้งประเทศ พุทธบริษัทและประสบนิกร ของพระองค์ท่านทั้งประเทศ ขอพระราชทานพระบรม ราชโองการ กราบบังคมทูล ถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันสำคัญ ที่จะมาถึง เป็นวันเฉลิมวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา ของ พระองค์ท่าน ที่มาถึงในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ถึงนี้ ข้าพเจ้าในนามของพระสงฆ์ พระสงฆ์นิกรของพระองค์ท่าน ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม มาโดยตลอด และพวกเรา ข้าพเจ้ามีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในสถาบันพระมหากษัตริย์ที่อยู่คู่ กับสถาบันพระพุทธศาสนาในการ ปกครองสร้างความร่มเย็นแผ่ไพศาลแก่ พวกข้าพเจ้าจนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่มีความสุขอยู่เช่นนี้ ในโอกาสอันสำคัญของพระองค์ที่มาถึงข้าพเจ้า ขอพระราชทานพระโอกาส กราบขอพระราชทาน ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพ เดชะพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อมแห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตราธิราชเจ้าทุกพระองค์ ขอได้โปรด ดลบันดาล พระราชทานพร ให้พระองค์ทรงพระเกษมสำราญ มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน สถิตเป็นมิ่งขวัญเป็นหลักชัยให้แก่ปวงข้าพระพุทธเจ้าตลอดไปชั่วกาลนานด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ โนพระภูมิบาลบุญญาดิเรก เอกบรมจักริน พระสยามิน ยิ่งยง เย็นศิลาเพราะพระบริบาล ผล พระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขสารขอบันดา ถ้าประสงค์ใด จงสฤษ ดัง วังวรหาฤทัย ดุจจะถวายชัย ชัยโย ทรงพระเจริญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ดังคำกล่าวของนาวาเอกคัมภีร์ คัมภีรญาณนนท์ ประธานคณะปวงชนชาวไทยเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ ถึงวัตถุประสงค์ ห้า ประการของการจัดโครงการบรรพชาและอุปสมบท ศาสนทายาทเฉลิมพระเกียรติ ครั้งที่หนึ่ง ระหว่างวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ตำหนักแดง วัดระฆังโฆสิตาราม เขตบางกอกน้อยกรุงเทพ เมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ภาวนาพิธาน ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตาราม วรมหาวิหาร เจ้าคณะเขตบางกอกน้อย พระคุณเจ้า พี่น้องศาสนทายาทท่านผู้มีเกียรติผู้ปกครองและญาติของศาสนทายาทและสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านนะครับก็ กระผมเอง รู้สึกยินดีนะครับเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสนะครับได้ มีการสนับสนุนโครงการอุปสมบทศาสนทายาทเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวคุณรักของพวกเรานะครับเนื่องในโอกาสมหามงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษาแปดพรรษาในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่จะมาถึงนี้นะครับ โครงการอุปสมบทศาสนทายาทเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้เป็นโครงการสำคัญนะครับแล้วก็ที่เริ่มจัดตั้งขึ้นด้วยความสำนึกใน พระมหากรุณาธิคุณสูงส่งของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและก็สมเด็จพระบูรพมหากษัตริย์ธิราชเจ้าทุกๆพระองค์นะครับบนแผ่นดินสยามแห่งนี้นะครับ โดยเฉพาะในราชวงศ์จักรีซึ่งตั้งแต่การสถาปนา ราชวงศ์นะครับพระองค์ท่านทุกรัชกาลได้มีการทรงพระราชทานค้ำจุนและอุปถัมภกพระพุทธศาสนามาอย่างดีมาตลอดนะครับ คณะปวงชนชาวไทยเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์นะครับร่วมกับองค์กรภาคีเครือข่ายชาวพุทธทุกองค์กรนะครับรวมทั้ง พุทธศาสนิกชนพุทธบริษัทสี่ทุกท่านนะครับจึงมีฉันทามตินะครับให้จัดกิจกรรมเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระมหากษัตริย์ ในชื่อโครงการอุปสมบทศาสนทายาทเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวครั้งที่หนึ่ง ขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์หลักของโครงการสามประการนะครับประการที่หนึ่งเพื่อร่วมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพครบ หกสิบแปด พรรษาตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระบูรพ มหากษัตราธิราชเจ้าทุกพระองค์ สอง เพื่อดำรงไว้ซึ่งโบราณราชประเพณีในการบรรพชาอุปสมบทอุปสมบทถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระมหากษัตริย์ผู้มีคุณูปการต่อประเทศชาติ สาม เพื่อดำรงไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของชาติในการจัดงานบรรพชาอุปสมบทของชายชาวไทยที่มีอายุครบ สิบเก้า ปี สอง เดือนเป็นต้นไป สี่ ส่งเสริมสืบสานและต่อยอดศาสนทายาทเพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาในประเทศไทยให้เจริญและมั่นคงถาวรสืบไป ห้า เพื่อเปิดโอกาสให้ข้าราชการและผู้สงนิกรชาวไทยได้มีโอกาสทดแทนคุณแผ่นดิน ด้วยการเข้ารับการบรรพชาอุปสมบท ศึกษาฝึกฝนตนเองให้เป็นชาวพุทธ ที่ประกอบไปด้วยปริยัติปฏิบัติและปฏิเวธนำเอาวิชาความรู้จากการบวชไปประกอบหน้าที่การงานด้วยสติปัญญาความซื่อสัตย์สุจริตเที่ยงธรรมมีธรรมาภิบาลรักและเคารพเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ทั้งนี้ ทางคณะ ได้จัดพิธีให้กับผู้ร่วมบรรพชาอุปสมบทจำนวน หกสิบเก้า รูปโดยรับสมัครชายไทยผู้มีปฏิทามั่นคงในพระพุทธศาสนา ที่มีอายุตั้งแต่ สิบเก้า ปี สอง เดือนขึ้นไป มาเข้าร่วมการอบรม รวมระยะเวลา ยี่สิบสอง วัน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบสาม สิงหาคม เพื่อให้เข้าสู่การเป็นพระสงฆ์ที่บริสุทธิ์ สมควรแก่ทักษิณาทาน และได้เข้าถึงพระธรรมอันบริสุทธิ์ต่อไป
และพิธีบรรพชาโดยเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก และเจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยาราม เมตตาเป็นพระอุปัชฌาย์เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยนายวุฒิสาร พนารี นายกสมาคมสื่อมวลชนพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมไทยแห่งชาติ ประธานคณะทำงานได้กล่าวรายงานตอนหนึ่งว่า
กระผมนายวุฒิสารพนารี นายกสมาคมสื่อมวลชน พระพุทธศาสนา และวัฒนธรรมไทยแห่งชาติ ประธานคณะทำงานโครงการอุปสมบทศาสนทายาทเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ครั้งที่หนึ่ง โครงการอุปสมบทศาสนทายาทเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้ เกิดขึ้นด้วยปัจจัยสองประการของท่านนาวาเอกพิเศษคัมภีร์ คัมภีรญาณนท์ กล่าวคือประการแรก ด้วยความศรัทธามุ่งมั่นที่จะรักษาสถาบันชาติและพระพุทธศาสนาและพระมหากษัตริย์ให้อยู่คู่แผ่นดินไทยตราบนานเท่านาน ประการที่สอง ด้วยความศรัทธาอันเปี่ยมล้นในพระพุทธศาสนาที่จะนำพาประเทศชาติและโลกให้ก้าวพ้นวิกฤตไปได้ และจะนำชาติไทยเข้าสู่ยุคของชาวศิวิไลได้อย่างแท้จริง ท่านจึงได้บริจาคทุนดำเนินการแต่เพียงผู้เดียวจัดโครงการอุปสมบทศาสนทายาทเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ครั้งที่หนึ่งขึ้น เนื่องในวโรกาสมหามงคลในวันเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบแปด พรรษา ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่จะถึงนี้ ท่านยังมีความปรารถนาที่จะจัดกิจกรรมการบรรพชาอุปสมบทเช่นนี้อย่างต่อเนื่องไปอีก เพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาและถวายเป็นพุทธบูชา และเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชทุกๆพระองค์สืบไป
จากนั้นนาวาเอกพิเศษคัมภีร์ คัมภีรญาณนท์ ประธานคณะปวงชนชาวไทยเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ ได้กล่าวถวายรายงานแด่เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ตอนหนึ่งว่า
กราบนมัสการ ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ สนิทชวนปัญโย เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก อธิบดีสงฆ์วัดไตรมิตร วิทยารามวรวิหาร ที่เคารพอย่างสูงยิ่ง พระมหาเถรานุเถระ พระเถรานุเถระ และพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง กระผมนาวากาศเอกพิเศษคัมภีร์ คัมภีรญาณนนท์ ประธานคณะปวงชนชาวไทยเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ ร่วมกับองค์กรภาคีเครือข่าย กระผมมีความปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง ที่เหล่าศาสนทายาททุกท่าน ได้ผ่านการคัดกรองให้เข้าการรับการอบรมในโครงการอุปสมบทศาสนทายาทเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงครบ หกสิบแปด พรรษาในวันนี้ ทั้งนี้ตั้งแต่วันแรกที่ได้มีพิธีเปิดโครงการจนถึงปัจจุบัน คณะปวงชนชาวไทยเพื่อชาติกษัตริย์มีความยินดีและความภาคภูมิใจ ที่ได้มีส่วนร่วมจัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา ถวายเป็นพุทธบูชา สนองพระราชปณิธานขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่ว่า อันตัวพ่อชื่อว่าพระยาตาก ทนทุกข์ยากกู้ชาติพระศาสนา ถวายแผ่นดินให้เป็นพุทธบูชา แด่พระศาสนาสมณะพระพุทธโคดม และเพื่อร่วมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบูรพมหากษัตราธิราชเจ้าทุกๆพระองค์ โดยศาสนทายาททุกท่านจะได้เข้ารับการบรรพชาในวันนี้ และจะอุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ตามกำหนดการในวันรุ่งขึ้นในพระอารามหลวงสามแห่งดังที่ทราบแล้ว จึงจะถือว่าเป็นการเข้าสู่โครงการอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติโดยสมบูรณ์ ต่อจากนั้นในวันคล้ายวันพระราชสมภพที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ พระภิกษุศาสนทายาทจะได้ร่วมในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอีกด้วย และในโอกาสอุดมมงคลนี้ กระผมได้จัดพิธีพุทธาภิเษกพระพุทธรูปปางห้ามจำนวน หกสิบเก้า องค์ ซึ่งเป็นพระประจำวันเกิดของผู้เกิดวันจันทร์ ซึ่งเป็นวันพระราชสมภพของพระองค์ท่านอีกด้วย จึงกล่าวได้ว่าพิธีบรรพชาสามเณรที่เกิดขึ้นในวันนี้ นอกจากจะเป็นส่วนหนึ่งในโครงการเฉลิมพระเกียรติ อันเป็นมงคลยิ่งขององค์พระมหากษัตริย์ไทยแล้ว ยังมีส่วนสำคัญยิ่งในการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาในประเทศไทย ให้เจริญและมั่นคงถาวรสืบไป และเช่นเคย กระผมขอถือโอกาสนี้ กราบขอบพระคุณท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ สนิทชวนปัญโย เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก อธิบดีสงฆ์วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร เป็นอย่างยิ่งที่เมตตาเป็นพระอุปัชฌาย์ กราบขอบพระคุณพระคุณเจ้าทุกและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน องค์กรภาคีเครือข่าย และโดยเฉพาะทีมคณะทำงานผู้ปิดทองหลังพระทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมให้งานประสบผลสำเร็จ กระผมขอให้ทุกท่าน ทั้งครอบครัวและเหล่าเครือญาติและเหล่าศาสนทายาทร่วมกันตั้งจิตเป็นกุศล สว่าง สะอาดและสงบด้วยธรรม ทรงพลังอันบริสุทธิ์นี้ อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วอนันตจักรวาลและพระบารมีปกเกล้าธรรมแห่งของพระมหาบูรพมหากษัตราธิราชเจ้าทุกพระองค์ จงดลบันดาลพระราชทานพรให้ประเทศไทยพระพุทธศาสนาและปวงชนชาวไทยได้ก้าวพ้นวิกฤตภัยของโลกทั้งเศรษฐกิจการเมืองสังคมและโรคภัยทั้งปวง ให้ประเทศไทยจงกลับเข้าสู่ยุคแผ่นดินธรรม แผ่นดินทองสงบร่มเย็นและอุดมสมบูรณ์เข้าสู่ยุคศิวิไลให้ไทยเป็นประเทศที่อาณาอารยประเทศถือเป็นแบบอย่างได้อย่างสมบูรณ์ ยุคของพวกเราด้วยมือของพวกเรา ขอให้ทุกท่านร่วมกันสานต่อพระพุทธศาสนา ให้เจริญงอกงามแผ่ไพศาลในประเทศของเราต่อไป กระผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการบรรพชาสามเณรเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้จะยังประโยชน์ให้สำเร็จในทางแห่งธรรมตามความมุ่งหมายทุกประการ บัดนี้ถึงเวลาอันเป็นมงคลแล้วกระผมขอประกอบพิธีเปิดด้วยการตั้งจิตอธิษฐานร่วมกันกับทุกท่านที่ประกอบพิธีในวันนี้ขอเมตตาเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ได้โปรดเมตตาให้การบรรพชาแก่นาคศาสนทายาทสืบไป ขอให้ท่านทั้งหลายสถิตสถาพรพิญโยยิ่งและเจริญงอกงามในธรรมะอันเป็นความจริงเที่ยงแท้และดำรงในสภาวะจิตอันเที่ยงธรรมสืบไป
คุณงามความดี เพื่อตัวของเราเองด้วย เพื่อถวาย เป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบและบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกๆพระองค์ด้วย และเป็นการสร้างคุณงามความดี เพื่อท่านผู้
แถวสองตีโค้งมาเลยนะ ลุกยืนมาเลย
วัดนะคะและวันนี้แต่ท่านก็ยังมา มาร่วมกิจกรรมกับเราอีกและยังมีแสดง จากทางได้นะคะ ในโอกาสนี้นะคะ
สำหรับพิธีอุปสมบทได้จัดขึ้นณ พระอารามหลวง วัดระฆังโฆสิตาราม วัดอรุณราชวราราม และวัดโมลีโลกยาราม เขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับโครงการบรรพชาและอุปสมบทศาสนทายาท เฉลิมพระเกียรติครั้งที่สองคณะปวงชนชาวไทยเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ จะได้จัดขึ้นณวัดเจ็ดยอด อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ ห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยพระเดชพระคุณ พระเทพปริยัติ เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ เจ้าอาวาสวัดเจ็ดยอดเป็นประธานพิธีฝ่ายสงฆ์ และนาวาเอกพิเศษคัมภีร์ คัมภีรญาณนท์ ประธานคณะปวงชนชาวไทยเป็นประธานโครงการ โดยมีนายวุฒิสารพนารี นายกสมาคมสื่อมวลชนพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมไทยแห่งชาติ เป็นประธานคณะทำงาน
ครับสำหรับโครงการอุปสมบทศาสนทายาทเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวครั้งที่สองนะครับซึ่งจัดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งจะมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่วัดเจ็ดยอดพระรามหลวงโดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพปริยัติเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าอาวาสวัดเจ็ดยอดเป็นประธานฝ่ายบรรพชิตและท่านให้การดูแลเป็นอย่างดีและใส่ใจเป็นอย่างดีกับโครงการนี้ซึ่งโครงการนี้นะครับก็จะเป็นการ เป็นโครงการที่จะมุ่งหวังให้ กุลบุตรนะครับสุภาพบุรุษทั่วประเทศและก็ชาวล้านนาเชียงใหม่ได้ที่มีความศรัทธาในบวรพุทธศาสนาเข้ามาอุปสมบทเป็นพระภิกษุในบวรพุทธศาสนาซึ่งในการนี้นะครับเราจะจัดขึ้นในช่วงเวลาตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมเป็นต้นไปนะครับและพิธีใหญ่ๆสำคัญสำคัญซึ่งจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่วันจันทร์ที่ สิบสี่ ธันวาคมนะครับในช่วงบ่ายเราจะมีพิธีขอขมาผู้ปกครองหรือว่าบิดามารดาของผู้เข้ารับเข้าอุปสมบทนะครับและมีพิธีปลงผมและก็มอบผ้าไตรนะครับและในส่วนที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องชาวล้านนาเชียงใหม่เป็นอย่างยิ่งแล้วก็เป็นการอนุรักษ์สืบสานประเพณีวัฒนธรรมล้านนานั่นก็คือวันอังคารที่ สิบห้า ธันวาคมนะครับในช่วงบ่ายบริเวณอนุสาวรีย์สามกษัตริย์นะครับเราจะมีพิธีบวงสรวงเพื่อบอกกล่าวดวงพระวิญญาณของบุรพกษัตริยาธิราชเจ้าที่ปกครองพื้นแผ่นดินล้านนานะครับและวีรชนผู้กล้าต่างๆนะครับและหลังจากบวงสรวงในเวลาบ่ายโมงไปที่เรียบร้อยครับท่านทุกท่านครับในช่วงเวลาบ่ายสองนะครับเราจะเข้าสู่พิธีแห่ลูกแก้วนะครับทางเหนือเรียกว่าแห่ลูกแก้วหรือว่าแห่พระนาคนะครับจากอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ นะครับเราจะมุ่งหน้าสู่วัดพระสิงห์กลางเมืองเชียงใหม่เพื่อให้พระนาคหรือว่าลูกแก้วทั้งหมดที่จะเข้ารับการอุปสมบทในวันต่อไปนั้นเข้านมัสการพระพุทธสิหิงค์ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดเชียงใหม่และหลังจากนั้นครับเราจะให้พระนาคทั้งหมดขึ้นรถยนต์นะครับเพื่อที่จะมาตั้งขบวนต่อที่บริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าเมย่าหรือที่เราเรียกว่าถนนสายวัฒนธรรมเพื่อตั้งขบวนแห่แบบล้านนาอันประกอบไปด้วยเครื่องพิธีกรรมล้านนาต่างๆนะครับขบวนช่างฟ้อนนะครับขบวนหมากซุมหมากเบงอันเป็นเครื่องสักการะของล้านนาด้วยนะครับซึ่งรับรองว่าความอลังการล้านนาในครั้งนี้จะผสมผสานให้ลงตัวกับความสำคัญในทางพุทธศาสนา ขอเชิญชวนและก็เรียนเชิญนะผู้มีจิตศรัทธากุลบุตรนะครับท่านสุภาพบุรุษท่านไหนที่ประสงค์อยากจะอุปสมบทหรือบรรพชาเป็นสามเณรอุปสมบทเป็นพระสงฆ์ในบวรพุทธศาสนาท่านก็สามารถที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ได้โดยที่ท่านสามารถ ติดต่อนะครับเข้าสมัครได้ที่ไม่ว่าจะเป็นวัดเจ็ดยอดพระรามหลวงหรือทาง เพจประชาสัมพันธ์ต่างๆของโครงการด้วยนะครับและในที่นี้ก็อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมในพิธีนะครับไม่ว่าจะเป็นการแห่ลูกแก้วในวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ตั้งแต่ลานอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ไปจนถึงวัดพระสิงห์แล้วก็ลานหน้าห้างเมย่าเข้ามาจนถึงวัดเจ็ดยอดพระอารามหลวงซึ่งวิธีการนี้ก็อยากจะเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันในครั้งนี้ด้วยนะครับ